ดัง
ต่อเลยครับ
แม่นผมมันขึ้นเนี่ยระวัง
กำลังไหนเอา
ไอโฟนยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไฟเบิ้งยังไฟว่ากันคันไปน่าจะรวยมันกินว่าหอดแรงถึงซ้ำบ่ได้พักแล้วครับรถลอยโลก
ผู้ใดสิไปน่าจะรวยขนาด
บ่ว่าวันที่ยี่สิบกันเนาะครับจากเลยน่าจะรวย
พักแรมน่าจะรวยเถอะ โอ้ยอยู่บ้านแพงตาวันเกิดพี่นั่น
เออนะพี่
โอ้
เออ
พี่กลับด่วนบ่
เออว่ะ
วันเกิดพี่เปา
ว่ามุกผม
วันเกิดยี่สิบเอ็ดแต่ว่ายี่สิบตอนเที่ยงคืนแล้วก็ค่อย
ไม่พี่เปาพี่พี่เปาเคยบอกว่า ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
แมน
เออ
พี่เรากับแบบนี้ล่ะ
ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้
แบบนี้วันเกิดไม่ได้
บ่คุย
เออ
เกิด
คุยกันอยู่ว่าสิไปไสน่ะนะ
เออ
จับติดจับติด
ไปบ้านแพงน่าจะไกลกว่าไปน่าจะรวย
เอาพี่ไปพักวันแพงก่อน
เอาคือบ่หน้าบ่เหยอะว่ะมื้อนี้
ฮะ
หน้าบ่ยื้อได้บ่นี่
อ้อ
กลางคืนมีนี่นะคะหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์นะคะ
อู้แปลกเนาะ
วัน
บ่ยื้อเลย
อยู่ไหน
นอนหลายโพด
เออ
อยู่ใกล้ๆแล้วบันไพ
จะไม่ขึ้นเพลงไม่ห่างบ่ทันมื้อนี้
แต่ว่าปากแตกด้วยบ่นี่ปาก
นั่น
อ่าไม่เอาเรา
ปากเป็นสิแตก
บอพี่
เราไม่ไปดูหมอลำ
บอพี่บอไป พี่บอไป
ลิปบ่เลิศเลย
เราไม่ไปดูหมอลำเลยไปกับพี่เปา
พี่บอบอพี่บอไป พี่อาจจะนอน
ไปจูบแก้มผู้ใดมาเนาะปากก็ติดร้องปืน
จะเอิญอาจจะเอิญเด็กอยู่ห้าเล่มมาแบบ entertain
เขากินหลาย
ไม่ไม่ไม่
เออ
เนาะ
เราต้อง meeting กัน
กินจุบ่
กิน
แล้วเนี่ย
กินต้มมะม่าว่าซั่น
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ไปถามหามาสอนนะ
โอ้ว่าโอ้
วันอ่าเขาเรียกว่าอะไรวันรวมญาติ
เออเออเอาเอา
บักฟิล์ม
เห็นว่าโปะแล้ว
ถือไปถือมามึงจะหลงว้างไว้เดี๋ยวกูตื่นเนี่ยน่ะ
อิหยังน่ะ
มันขึ้นรถอันเงินแสนเดี๋ยวพิมพ์มา
อ๋อมาไล่แสนหนึ่ง
ของใคร
เดียวเอา
ไม่
เอาให้พี่
ของ
บอก
เปาเราได้วันนี้บัด
ปีมราทิพย์
บอกไม่ได้ เพราะว่ามันไว้เซอร์ไพรส์
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ของชูใจหรือเปล่า
เอ้ย ของพี่มาลาทิพย์นั่นแหละ
ของ ของชูใจหรือเปล่านะ
เสื้อไผ่อยู่คนกับพูด
รับขวัญ
อืม
แทนกันมาเนี่ยเสื้อไผ่
น้องทรายล่ากับวงไง
เออของฟิล์มนาราทิพย์หรือเปล่า หรือเปเป็นของอาจู
เอา
มื้อนี้คือบ่เหนือ
โอ้ยตื่น นั่นเห็นบ่
ของไม่ใช่เปียว
เป็นแปลกยังวะ
รู้จากของไม่ใช่
มื้อนี้น้อง
ซุมื้อ
เปียว
บ่เหนือ
นี้ดังหยอบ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 อยู่ได้เหงื่อแตกสะสะอยู่ได้ซุมื้อ
ของไม่ใช่เปียวพูดพูด
เมื่อนี้บ่หยือเพอบ่ได้ออกแห้งหลายจ้า
อืม
ไอ้คือเหนือตั้งแต่แต่งพุ่น
เพราะปวด ปวดลมทั้งวิธีของว่านี่ปวดขาแห้ง
นี่ก็บ่ยื้อเด้พอบ่ได้แต่ง
อ่
แต่งแล้วลบออก
แจ้งเราไม่ได้คืน
า
ไม่แต่งสติบอกตาเพิ่นฉ่ำว่าซั่น
ไฟแต่งแล้วลบออก
เดี๋ยวมันกันแล้วเพิ่นสิว่าเพิ่นสิขึ้นฉากซั่นว่า
บอกตาฉ่ำว่าซั่นนี่มาบ่ได้แต่งอีหยัง
มึงหยุดมึงนอนเลย
แต่งหน้าบักงามหนึ่ง
อืม
เอาพี่
มื้อนี้
เพิ่นน่ะ
พี่จังขึ้นหนาบ่ยือ
มื้อนี้แต่งหน้าบักงามหนึ่ง
พี่จังขึ้นหยาขึ้นหยาบ่ยือ
ซุ่มซุ่มซุ่ม
อุ้ยคือเขินเขิน
เออคือเกิน
เขิน
หือ
ถือว่าเกินอย่างหนาคืองัวป่วยนี่
มันไหนเออเนี่ยย่ำย่ำ
ว่ายังกับว่าเครียดดอกช่วงนี้
บ่ถ่ายน้ำหมูเด้
ยังเป็นช่วงที่ผ่าโปรแม็กอยู่แต่
นะ
บ่ถ่ายน้ำหมูเด้
ว่าถ้าได้เห็นถ้าได้ส่งงานให้กูนะคะคลิป
มันหลายคนหลายคน
หลังเตยล่าน่ะ
อืม
เออ
อ๋อต้องโอ้ยส่งงานส่งหยังวะซุมื้อนี้ต้อง
อันนี้กำลังยางไปเหตุงานนี่น่ะ
ยังยังไม่ส่งงานนะ วันเนี้ย
มาส่งก็ได้เด้อได้โทรศัพท์แล้ว
ว่าได้ส่งงานมื้อนี้
กำลังไปหาเหตุงานนี่น่ะไปหาหมองเหตุงาน
ประมาณไหนเราจับกันมือละสามสี่คลิปคุณเด้
นอน
นอนวะ
นะได้แล้วบ่ไทยเด้อกู
เอาปาดคลิปนี้สิวันนี้จะหนีอีหลี
มันจะปรากฏ
มันคือปาดมาได้ไกลเลย
เป็นอีพุทธานกี่สู
เพิ่ง
อืม
โอ
เพิ่งยินเสียง้ไปใส่บัตร
ได้ยินแต่เสียง
เขาเจ้ายางมาน้ำกันที่เขาเจ้าคือปาดกัน
บอกว่านี่นี่
อีพุดตาย
พี่ฟิล์มนี่เอาสู้ให้มันเบิ่งมันสิแลนมาเลยกด
ไอ้กด
กด
หาคอนเทนต์ให้
ง่วงอยู่นี่ดิ
หาคอนเทนต์ให้นะ
เงินแสนเงินแสน
หาคอนเทนต์ให้นี่
หาคนที่นี่
มาเอาคอนเทนต์เร็วๆ
มาคนที่
โทรศัพท์ใหญ่คือบ่มีเครื่อง
อ๋อ
เงินนั่นแล้ว
ก็ยังว่ากูเอินมาเอาคอนเทนต์
เงินนั่นแล้ว
มาเอาคอนเทนต์
อยู่ในอันเครื่องสำอาง
กรีดนะ
เงินนั่นแล้ว
คอนเทนต์กูว่าเนี่ยแหละคอนเทนต์ พี่น้องนี่บ่แม่นเงินที่พี่น้องคอนเทนต์
อือกันนี่ลิติเลย
เอายุส
เออกับบริษัทออกมา
แบตคือเบิดติง
เพื่อเสียใส่ซ่อมนี่
โอ้
ไอ้ยัดใส่ซ่อมบ่นี่พี่เปา
ยังก่อน
ไอ้ยัดใส่ซ่อมบ่
นี่อันของกู
มาอะไรน้องฟิล์มหนึ่งแสนบาท
คลิปกูสตอบตอนไหนสู
อุ้ยอย่าว่าถือกล่องเป่าเสื้อมาหันนี่
ว้าหัวก็ได้สามนาทีกูสตอบตอนไหนนี่
โทรศัพท์คือเหมือนจะเครื่อง
เอา
เอา
อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอาง
เอาสูขึ้นเป็นนางซัน
แต่แท้
เปล่ายัดได้เอาคือได้สามนาทีกูว่ากันนี่กูท่ายบักโดนนะ
เอาไปตัวถือเล่นไป
เออ
หาเบิ่งบ่
กูสตอบไปถึง
อืมคุณน่ะ
คอนเทนต์นี้เออนะ
โอ้ดีใจน้ำกดเด้อพี่เปาให้ดมแล้ว ไปเอาขึ้นเพิ่นบัดนี้นี่
เป็นของไผ
เพิ่นนะโอ้ย
อืม
เอา
โดนมาคัก
ทำไม
อ๋อเพื่อเบิ่งเลย
เดี๋ยวสักวัน
กูบอกหยังหลายดอกกูเอาเศษหนึ่งส่วนสิบในบึปึกนี่ก็พอ
สักวันมันก็เป็นของเฮากด มันก็จิบกับมือหนึงนั่นแหล้ว
กระมือน
แมนวันเกิดข่อยบ่เอาหยังหลายดอกพี่น้องข่อยเอาจักหมื่นหนึ่งข่อยก็ได้ดีใจแล้วล่ะแล้วข่อยก็เคยได้เป็น
เอาความนี้นะครับพี่น้องครับ
ๆอืมแยกเลย
แสนอยู่
เอาพากันเฮ็ดหยังกันนี่
ขาวคอนเทนต์
นั่น นั่น
เออ ดีแฮงดี
ก็คือสั่งคนได้ว่ะ
อยู่นี่จ้าโอ้ย
ไปว่างเงี้ยไหนเอา
จักลองมองไม่โทรศัพท์ เก็บมันยังไปหาอยู่เต็น
โทรศัพท์เสีย
เขาเลยสิดา
ลืมโทรศัพท์
ตื่นขับรถครับ
เอา
ใช่ครับ
สองร้อยหกสิบกิโลจ้า
พูดคนขับรถ พี่เปียว
อ๋อ เป็นโชเฟอร์เตี่ยแกเพียงได้นี่เพิ่นแกเพียงหยังนี่
บัวมันบอกโทรศัพท์
นั่งเฝ้าจ้า
บอกกับผู้เบา
เอาอ่ะโอ้
ได้แล้วที่นี่
ย
บอกกับผู้เบา
คนมีความรักความหยัง
อืมบอกก็ผู้บ่าวตัว
ไม่อย่างดอกนะนี่ลำโพงเลย
มันสิเสีย
เอาเงินข่อยไหม
ได้สิเสียได้ขอปึกหนึงก็ได้ปึกละหมื่นหนึ่ง
เงินข่อยเสื้อไผ่แดง
หลักฐานก็อยู่ในกล่องนี่แหละครับคันเงินเสียกับผู้ใดจับก็นั่นแหละผมมันได้จับได้เงินก่อน
โอ้ยกับมันออกได้มันกัดโพดแล้ววะเบิ่งที่ละมัดสามสี่ว่ามันมาข้าวต้มมัดแน่นความมันแล้ว
แต่
มันใส่ซ่องกับล่าหมดแล้วครับ
เอาเขาก็เอากระดาษเอ็ดเงินเนาะที่วางในสั่น
อีกสองรอบน่าจะครบแปดนาที
เอา โอ้
โอ้ยเดี๋ยวตนผู้เพิ่นมึงเนี่ยครับยังว่านี่อ๋อเอาน้ำกันน้ำวงสิ
อีกสองรอบขึ้นได้บ่สั่น
อันพี่น้องครับคันวิ่งออกมาเบิ่งพี่เด้อคลิปของสองลังสิมันบุรพาเด้อครับเด้อ
ช่องอ่างเปากับบอวินเด้
เบิ่งแล้วบ่วิ่งไง
อ๋อกูกูก่อนงานกูเรื่องอะไร
เสียไปซื้อ
<laughs>
เยี่ยวแมวของนาง
คือจังคือจังแฮกูขึ้นเม้นโอ้ยกูวินนะขึ้นไหมเราคุณ
ไปแล้ว
คอนเทนต์เชียงแล้วคอนเทนต์เชียง
เสียงคอนเทนต์
อุ้ย
ติดซื้อลำเบ้ยแล้ววันนี้นั่งเอียง
ซื้อไปรับเพื่อนเลยบัด
จะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะคะว่า ดิฉัน คุณพ่อดิฉันได้ตั้งชื่อใหม่ให้ดิฉันแล้วนะคะ
เป็นไรเหรอคะ
คุณพ่อบอกว่าชื่อของฉัน ชื่อฉันชื่ออติพรนะคะ แต่ว่าพ่อฉันเรียกฉันไปทั่วทิพย์ตัวแดนค่ะ เรียกว่าอะไรนะคะ
ลำเพย
ไม่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้เรียกดิฉันว่าอะไรคะ
อีภาค
เว้ย
เอาเอาแต่เก้าไม่
มันเป็น
แต่เก้าไม่เงี้ยพอเงี้ยการแล้วตั้งมาตั้งซื้อสีบ่เห็นเบียร์แล้วเอิ้นหยังก่อน
ชื่อแต่ก่อนดิฉันชื่ออติพรแต่คุณพ่อเรียกฉันไปทั่วทิพย์ตัวแดนเรียกว่าอะไรนะ
เอาก็ลำเพยยังไงล่ะ
โมแมน
ยังไง
เจ้าเอิญขอยว่าจังไหน
มันอย่าแหกก็
ขอยชื่ออติพรเจ้าเอิญขอยว่าอย่าง
อ่ะก็ลำเพย
พอก็เลยหลงสับบัด
พอกันเลยหลงหลงมัน
ยังมาจะบอก
เขาเรียกดิฉันว่า
ส่งหยังมาให้กูเนาะ
กันไม่ไปตั้งกัน
อคติพร
เอออคติพร
ดิฉันเลยว่า
เบิร์นยากว่ะ
ถ้าจะเป็นแบบนี้ดิฉันขออนุญาตร้องเรียนนะคะ
เออ
ดิฉันน่ะชื่ออติพร
เออ
แปลว่าอติแปลว่าเกินแปลว่าล่วง พรแปลว่าพรอันประเสริฐ ผู้มีพรอันเกินล่วงค่ะดิฉัน
เออ
ล่วงเกินเหรอ ผู้ล่วงเกินโมเมนก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชื่อว่า
ล่วงลับ
ลำเพย
ทุกคนลองเรียก
เพชรลงเย็น
อุ้ย
อุ้ย
โมเมนต์มันกับน้องไปต่างมาสิ
ว่าไม่ทัน
ลำเพยเพชรลมโชย
เออลำเพยเพชร
เขามีความรักอยู่จะไปอยู่น้ำเขา
มวยใช่ปะ
อันนั้นหลายดอกอันความลับหลายดอกอันนั้น
ซ้าย
อันนั้นซับซ้อนหลายความสัมพันธ์ซับซ้อน
เดี๋ยววันนี้เขาว่าเขามาฮักแบบฮักเกียรติฮักก่อนเนี่ย
แล้วแต่ก่อน
แห้งหลายเนาะ
คนเลยบอก
อ่ะฮอดแล้วมานี่ฮอดเส้นทางแบบโอเคครับ
คนสะอาดเขาบ่อาบดอก
ระบายเฮามาทิมนี่ก่อน
พี่บอมแบมก็ไม่อาบไง
นี่คือ
พี่บอมแบมก็ไม่อาบเหมือนกัน.